ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้เราก็อยู่กับนักเต้นหญิงกับ skin ของ skin อะไรนะ หอคอยงาช้างใช่กับ skin ที่ชื่อว่าหงนะ แล้วเราก็จะมารีวิวพร้อมประดับเปลวไฟที่อยู่ในลูกแก้วเนาะอันนี้ก็คือเป็น ID เพื่อนนะก็ยืมมานะจ๊ะก็คือตัวเองเปิดไม่ได้ยังเปิดไม่ได้เลยทุกคนเปิดแบบ เปิดเอาประดับอันนักแต่งเพลงก็การันตี60ลูกแล้วว่าแล้วแบบมันยังไม่ออกอ่ะทุกคนแล้วก็เสียใจเนาะนิดหนึ่งนะเพราะว่าเราอยากได้ประดับนี้มาก แล้วก็ skin นี้ก็จะเป็น skin 35 บาท60กระดุมเนาะใครที่แบบ มีค่าขนมเหลือนิดๆหน่อยๆก็ไปซื้อมาเก็บไว้กันได้นะจ๊ะเป็น skin หนึ่งที่สวยมากเลยเนาะประดับนี้ก็เป็นประดับที่สวยมากมันแบบเหมือนประดับทองเลยทุกคนมันแบบมีเอฟเฟกต์วางเอฟเฟกต์รอบตัวตอนอยู่ในวงนี่นั่นเก๋เราไปดูกันดีกว่าว่าจะเก๋ขนาดไหนไปดูกันเลย
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you.
นั่นแหละทุกคนเราก็เล่นไปหลายตามาก็สภาพอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้เนาะ ตานี้มาขอให้ได้เธอมันเหนื่อยแล้วฉันอยากพักแล้วขอร้องได้ไหมทุกคน วอนเกมให้เจอสิ่งดีๆที่ฉันสามารถอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายได้ไหม โอ้ย ไม่เหนื่อยอ่ะทุกคนรีวิวประดับทีไรคือแบบอ๋อช็อตอุยทากาวะก็คือแบบ เป็นนักรีวิวทีไรต้องสู้ชีวิตตลอดไม่มีวันได้แบบ นู่นนี่นั่นอุ๊ยแต่เอฟเฟกต์สวยนะทุกคนเอฟเฟกต์ประดับก็คือแบบเพิงโรกันเอามันก็เอาเวซีปอยเปตมาละหนึ่ง แล้วมีเอฟเฟกต์รอบเอวด้วยนะ บอกแล้วมันเหมือนประดับทองมันไม่ใช่แล้วประดับม่วง เนี่ย ว้ายผีเท่เลยมาเก็บกล่องอ้าวอย่า อะไรเดี๋ยวแล้วไปกด12ตลกเวอร์โอ้ my god ฉันก็ต้องวิ่งไปก่อนนะคะจังหวะนี้ อีแตรงกลัวอย่าตามฉันมานะวางกล่องช้าไปก่อนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งข้ามมาแบบช้าๆว้ายมีเพื่อนมาป่วนด้วยปะ เลิศแล้วก็ว้ายนะข้ามมาแล้วก็วิ่งค่ะวิ่งค่ะมีปิดหน้าต่างโอ้ my god นางโดนดูดนางโดน โอ้ my god โอ้โหห้องวีอยู่ตรงนี้ Amazing Thailand ขอกลางอาณาเขตก่อนนะคะอย่าเพิ่งมา อ้าย โอ้ my god ฉันทำอะไรอ่ะทำไมฉันมาพับไม้อ่ะ ฉันทำไมมาพับไม้อ่ะ แย่ละมันจะได้คลิปไหมเนี่ยทุกคน โอ้ my god ตั้งใจถอดรหัสนะ ที่รักทุกๆคนทุกๆท่าน เดี๋ยวฉันเป็นกำลังใจให้ในห้อง VIP โอ้ย โอ้ my god เราจะตายอีกแล้วหรอเนี่ย ไม่นะอีนี่ มันใส่ราบูตองส้นสูงส้นเข็มอะไรแถวนี้คะ เธออย่ามาเต้นกับฉันนะเธอไม่ได้สวยเหมือนกันค่ะ ชุดฉันอุตส่าห์แบบ ยืมเขามานอก ให้ฉันได้รอดบ้างเหอะ เห็นว่าเป็นชุดยืมก็ให้รอดบ้างเหอะ ต้องซื้อเหรอถึงจะรอดงง โอ้วิเหมือนต้นเรือจะมาช่วยนะทุกคนดูสิ ฉันรักเธอได้โปรดลงมาได้ไหม โอ้ my god มันเลยเฟสแล้ว ฉันสัญญา ถ้าฉันออกไปฉันจะโจกให้แก้เกมให้ได้เลย ช่วยด้วยก่อนอื่นลงมาช่วยเราให้ได้ก่อน โอ้ my god นางโดนเบิ้ล โอ้ my god โอ้ยเทเลดัก กดนาฬิกายัดไปเลย เออ เลิศ โอ้ my god ตีเก้าอี้ เออ เลิศช่วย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 เร็วเร็ว โอ้ my god โอ้ my god เออ หลบไปหนึ่งอีเออยังไง หลบไป โอเค เลิศมาก เลิศมาก ต้นเรือเธอมันเก่งเกิน เธอมาช่วยฉันได้ด้วย โอ้ my god ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงรถกับข้าวจ้า เดี๋ยวนะฉันซูกอยู่เพิ่งขายรถกับข้าวเนาะ โอ้ยอีดาทางอีดากวนนี่มันก็แบบตึงเปียะตึงเปียะว้ายเชียร์ลีดเดอร์ช่วยฉันด้วย อีราบุตองนี่มันตอแหลโอ้ยโดนดูดข้ามไปหนึ่งเงี้ยข้ามไปไม่โดนหรอกค่ะ <laughs> ตอนนี้จังหวะแบบนี้ช่วยเชียร์ฉันหน่อยนะคะ โอ้ my god ดีแล้วมีเชียร์ลีดเดอร์มาซับอ่ะถ้าไม่มีคือขีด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 นะเนี่ย โอ้ my god โอ้ย จะครบแล้วจะครบแล้วจะครบแล้วโอ้ยอู้ครบแล้วตีซะเลย ลุกขึ้นมาแบบเก๋ๆ โอ้ my god โอ้ my god กลางอาณาเขต พับไม้ไปก่อนเลยยื้อเวลาให้ถึงที่สุดเหลืออีก2เครื่องเองทุกคน โอ้ my god ช่วยฉันด้วยช่วยปลดเสียฉันหน่อยได้ไหม โอ้ my god นางพังแล้วอ่ะนางพังแล้ว โอ้ my god กล่องนักเต้นเราหมดแล้วอ่ะกล่องนักเต้นเราหมดแล้ว โอ้ my god นางดูดใครอ่ะ ดูดเชียร์ลีดเดอร์ไปตบ โอ้ my god <laughs> นางอุ้ยแอบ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 เนียนปะไม่น่าเนียนนะอยู่กันแค่นี้ โอ้ my god ปิดปิดช่วยเชียร์ฉันด้วย ดักพับไม้ดักพับไม้ อุ้ยนางไปตีเชียร์ลีดเดอร์นางมันไฟ <laughs> มันปวดนะ พับไปเลยอีไม่สวยนี่แน่ไปแล้วแอนแอน คือ ว้ายว้ายช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย จะโดนดูดโอ้ my god โอ้ my god แรงลมขั้นสูง พับไปอีกทีสุดเครื่อง ฉันไม่มีกล่องอ่ะทุกคนว้ายฉันตาย Oh my god คิดแล้ว Oh my god โอ้ยเหนื่อยอ่ะทำไมฉันเป็นนักรีวิวสิ่งของในไอเดนทำไมต้องสู้ชีวิตขนาดนี้ Oh my god โอ้ยตายอีกแล้ว Oh my god เรามาดูเพื่อนนั่นทุกคนก็คือแบบเหมือนต้นเรือจะออกไม่ได้ แล้วแบบนักสำรวจแร่มาช่วยอ่ะทุกคนเขาแบบเก๋เวอร์อ่ะมันเลิศเกินอ่ะเขามาซับกัน oh my god ดูดแล้วดูดแล้วก็ stun ต้นเรือออกไม่ได้ทุกคนดูสิ นางจ้วงไป oh my god พับไม้ไปอีกคนหนึ่งก็รอ stun อีกคนหนึ่งก็ดักนั่นดักนี่ oh my god stun ดูดยาวๆไปรอด oh my god ต้นเรือออกได้ เดี๋ยวนะ แบบนี้ก็นอตันเธอจะออกได้หรอนอ oh my god oh my god เธอมันเลิศเกิน เธอจะออกได้จริงหรอ oh my god มันไกลมากเลยนะเนี่ย oh my god ต้องตามติดชีวิตอะโจกยังไงให้รอด ขนาดฮันมีตาแดงนะเนี่ย oh my god ว้ายเชลีเดอร์ออกไปแล้วทางรับอยู่ตรงนี้ โอ้เขาน่าจะรู้ว่าหลุมอยู่ตรงไหนนะเขาก็เลยแบบ จุกไปoh my god อย่าบอกนะว่าลงหลุมได้เนี่ย โอ้โหหลุมอยู่ตรงนี้ oh my god ชิวๆแล้ว ชนะจ้าตานี้ oh my god ฉันไม่เสียเปล่า oh my god ฉันแบบเกือบทำเกมพังแล้วฉันก็จุกแก้เกม oh my god ลงไปเลยค่ะนักสำรวจสุดเก่ง เธอมันเลิศเกิน ผีมายืนมองด้วยนะประเด็น <laughs> ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ก็คือแบบประดับก็สวยชุดก็สวยเนาะทุกคนใครไม่มีก็อย่าลืมไปหาเล่นแรงเก็บลูกแก้วเปิดมาจับจองกันก็ skin ก็35 บาทก็อย่าลืมไปซื้อนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย